สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ
เพจอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ ห้าสี่สาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เที่ยวกับแฟนนะคะ
ใช่แล้วครับ วันนี้พบกับก๊อฟอีกแล้วนะครับ
เตยค่ะ
วันนี้นะครับก๊อฟกับเตยก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดำน้ำนะครับแบบสกูบ้านะครับ ที่เกาะแสมสารนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะครับก๊อฟไปเรียนมานะฮะซึ่งต้องบอกว่าได้วิชามาพอสมควร ก็เลยรู้สึกว่าร้อนวิชานิดนึงนะฮะก็
พรุ่งนี้จะไปปล่อยของซะหน่อย
ใช่แล้วครับ ก็อยากจะไปโชว์วิชาที่เราได้ร่ำเรียนมานะครับ ในเกี่ยวกับเรื่องการดำน้ำแบบสกูบ้านะครับ แต่เขาเห็นเขาบอกมาว่าเกาะแสมสารค่อนข้างโหดเลยเนาะใช่ไหม
ใช่โหดอยู่
เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำดูนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่พักนะครับ วันนี้เราจะไปพักที่สัตหีบนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พักแล้วนะครับ ซึ่งที่พักที่นี่ก็ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็อารมณ์จะคล้ายๆแบบตึกแถวอะไรประมาณนี้ก็ก็คือจะเป็นตึกสามชั้นนะฮะ ก็ด้านบนจะเป็นดาดฟ้านะครับ ต้องบอกว่าอากาศดีมากๆเลยนะครับ เรามาถึงประมาณเกือบๆสามทุ่ม นี่ อันนี้เรานอนห้องนี้กันนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดมาดูเลย นี่ สวยมากเลยนะครับ สไตล์แบบมินิมอลนะครับ ก็คือแบบเตียง นะครับ ติดพื้นเลยนะครับ จะไม่ไม่มีเตียงแบบเป็นขา สวย เหนื่อยมากๆขับรถจากกรุงเทพมาประมาณอ่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงประมาณนี้ ต้องบอกว่ารถติดด้วยนะครับ แล้วก็อีกสักหน่อยเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้วแต่พรุ่งนี้รอขึ้นเรือกันนะครับ ซึ่งเรือจะจอดอยู่ใกล้ๆกับที่พักของเราเลยนะครับ เรือจะออกประมาณแปดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงคือเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าแสมสารน่าจะโหดขนาดไหนนะครับ ซึ่ง dive นี้เป็น dive แรกของก๊อฟนะครับสำหรับการดำจริงๆ โดยที่ไม่มีครูฝึกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะพรุ่งนี้
ไดน้ำมันดังเตือนไงตื้อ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 ที่รักเขาหันมาดูที่ข้อมือเขาแล้วนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเขาเป็นอะไรมาแย่นะ อันนี้ให้ที่รักช่วยดูไว้ว่าอันนี้คือความลึก อันแรกคือความลึก อันที่สองคือเวลาที่เราลงไป อันที่สามอ่ะ ไม่ติดดีคอม
ครับ ตอนนี้เราก็ตื่นนอนกันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ
เจ็ดโมงค่ะ
เจ็ดโมงเช้าเนาะ อืม ก็เมื่อคืนนอนดึกไปนิดนึงนะครับ พอดีตอนแรกกะว่าจะนอนเร็ว แต่ทีมงานเด็กแก๊งมาพอดีก็เลยเมามอยจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้ว แล้วเราก็จะไปขึ้นเรือกันนะครับ เราก็อยู่ที่ท่าเรือแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าวก่อน
หิวมาก ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช่แล้วครับ
นี่นะคะ สภาพของคนเมาเรือ อ๊วกกกแตกไปแล้ว <laughs> โถโถโถน่าสงสารจัง อ่อนแอก็แพ้ไปนะไอ้น้อง <laughs> อันนี้ เชิญกับต้อง ป้อนข้าวป้อนน้ำกันเลยทีเดียวนะ โอ้โห หมดสภาพเลย น่าสงสารจริงๆ
รู้สึกว่าร้อนวิชานิดนึงนะฮะก็
พรุ่งนี้จะไปปล่อยของ
หลังจากที่เราไปดำน้ำกันนะฮะเราก็มาพักที่เรเนซองส์นะครับ เป็นรีสอร์ทนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรีสอร์ทที่ระดับ ห้า ดาวเลยนะครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆ เป็นรีสอร์ทติดริมทะเลนะครับ สวยเลยนะครับ วิวหาดพัทยานะครับ ซึ่งเตยไปเช็คอินอยู่ด้านหลังละนะครับ อยู่อยู่ front นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูห้องกันเนาะของเราจองมาเป็นห้อง one bedroom เป็นห้อง วี ไอ พี เลยนะครับ ตอนจองก็ไม่ได้เห็นห้องเหมือนกันเนาะว่าเป็นห้องยังไงนะครับ อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์เลยนะฮะ
ตอนนี้เราก็มาถึงห้องพักกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
ไปเลย นำเลยครับ นี่
นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องแบบ ห้องสวีทนะคะ one bedroom
นี่ห้องน้ำนะ ห้องน้ำมีสองห้องนะครับ นี่
มีห้องนั่งเล่น
โหใหญ่มากๆเลย
ค่ะ และห้องต่อไปก็จะเป็นห้องนอน เรามาดูห้องนอนกันดีกว่า ห้องนอนใหญ่มาก
โห ใหญ่มากเลย นี่นะครับ นี่ห้องนอนนี้เป็นห้องน้ำนะครับ มีอ่างจากุซซี่ด้วยนะ นี่ สวยมากเลย ห้องน้ำยังใหญ่เลยนะเพื่อนๆ นี่ โอ้อันนี้ห้อง สุขามีอีกห้องนึงด้วยนะ เผื่อแบบใครอยากเข้าห้องน้ำแบบพร้อมกันก็คือไม่ต้องแย่งกันเลย
ใช่
นี่
ห้องใหญ่มาก ห้องใหญ่มาก
ห้องใหญ่มาก อันนี้จะเป็นห้องเสื้อผ้า อีกล็อกหนึ่งนะครับ ห้องน่าจะราวๆประมาณแปดสิบนะแปดสิบตารางแปดสิบตารางวานะใหญ่มากเลย นี่โอเค เดี๋ยวเราก็ จะไปไหนกันนะต่อไป
เราจะไปสปากันค่ะ หลังจากที่วันนี้ดำน้ำมาทั้งเหนื่อยและก็ ดำมากแดดเผา เราก็ต้องไปบำรุงกันนิดนึง ไปสปาค่ะ ไป ตอนนี้ก็นวดเสร็จแล้วนะคะ รู้สึก สบายตัวมาก แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในห้องนะว่าในห้องสปาเขาใหญ่มากเลยนะคะ ของโรงแรมที่นี่ห้องใหญ่มาก มีอ่างจากุซี่ด้วยนะ และก็จะทะลุถึงกันเป็นห้องอาบน้ำนะคะ กับห้องแต่งตัว
ห้องน้ำ
เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าวกันนะครับ
ใช่ค่ะหิวมากเลยหลังจากที่ทำสปาเสร็จมันก็จะรู้สึกแบบว่า เหมือนหิวอะแบบอยากกินอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะคะ
ตอนนี้เราก็ตื่นเช้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินเบรคฟาสต์กันนะครับ
ข้างๆห้องเรานะคะ มีฟิตเนสค่ะ ให้ดูบรรยากาศข้างในห้องฟิตเนสนะ
นี่เรามานั่งกินข้าวกันแล้วนะครับ
หิวมากเลย เยอะมาก ตักมาเยอะมากนะคะ
นี่ก็กินก๋วยเตี๋ยวนะอยากซดร้อนๆ เตยก็สั่งออมเล็ต แล้วก็มีไข่ดาว ข้าวผัดปาท่องโก๋ เดี๋ยวเราจะกินกันแล้ว ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทานข้าวเช้าเสร็จแล้วนะครับเราก็อาบน้ำกันจริงๆ plan ว่าเราจะไปคาเฟ่กันนะเพื่อนๆแต่พอดีฝนตก plan ที่วางไว้ล่มหมดเลยนะครับแล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้ววันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากให้เราไปคอมเมนต์มาใต้ คลิปได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก๊อฟกับเตยนะครับเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า อีกอย่างหนึงคือฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเนาะ ไปพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย